ทีภะคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุธิจยสวาสตวาสาจายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
สาธุ อนุโมทามิ
ขอให้สมปรารถนาในสิ่งต้องการ
สาธุ
ดอกไม้โปรยดอกไม้โปรย